สวัสดีจ้าแม่พี่น้อง
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
มาเลยจ้ามากินตำหมูยอน้ำกันจ้า ตำพริกสี่เม็ดนะคะ แต่ว่าสีเหมือนจะเผ็ดมาก
อยากมา
อื้อหือแคบหมู
หมู
แคบหมูไม่กรอบเลย
หนาวแล้วทำไมไม่บิวหักแล้วทำไมกดกบอ่ะ
อืม
อะไรอ่ะ ลองกินชิ้นเดียวแล้วจะอร่อย น้ำ น้ำ อืม
เห็นไหมคะ
ไม่
นี่ค่ะ อืม
เริ่มจะเผ็ดแล้ว อืม เผ็ดเท่าไหร่นะยิ่งกินไม่อยู่
ยิ่งเผ็ดยิ่งกินไม่หยุด ก็ยิ่งเผ็ดยิ่งกว่าเดิม
ก็ใช่นะไม่ ถ้าน้องกินเผ็ด แบบไม่หยุดใช่ไหมมันก็จะไม่เผ็ดมากไง
เหรอ ถ้าหยุดเราจะเผ็ดทันทีเหรอคะ อืม
กินหอยกินไข่
อืม หมูยอจ้ะ อืม อืม อืมใช่ไหมคะ
รู้จักเสียงว่ากรอบไหม ถ้ากรอบแปลว่าอร่อย
ถ้าไม่กรอบแปลว่า ไม่อร่อย
อร่อย เอ๊ะ ไปก่อนเผ็ดละ
<laughs>